สวัสดีค่ะทุกคน พี่ภาไม่ได้เอาไปทิ้งตรงไหนนะคะ พี่ภาเอาทิ้งตรงนี้นะคะ เอาให้มันโกย พอ พอมันย่อยสลายแล้วมันก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วทำให้ดินตรงนี้นุ่มขึ้นนะคะ ตอนพี่ภามาซื้อที่ตรงนี้ มาซื้อบ้านหลังนี้นะคะ พื้นตรงนี้นะคะจะ จะไม่มีอะไรเลยนะคะ ปลูกอะไรไม่ขึ้น จะเป็นหินอย่างเดียวเลยนะคะ พี่ภาก็ต้องอ่า ใช้วิธีนี้นะคะ เอาใบหญ้ามาลงเรื่อยๆนะคะ พาจะขยับเพื่อนๆมาใกล้ๆนะคะ วันนี้พามาทำสวน เป็นชาวสวนกันนะคะ พี่ภาจะ เอ่อ เมื่อก่อนพี่ภาจะใส่เป็น จะใส่เป็น เอ่อ ใส่ใน ในถุงนะคะ ใส่ในถุงทำไว้นะคะ ให้เป็นความ มันเยอะเกินค่ะ มันเยอะเกินแล้วมัน มันเก็บไม่ไหวนะคะทุกคน พี่ภาอาจจะทำ พี่ภาปรับหน้ากล้องไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ให้คุณสามีเขามา มาช่วยเป็นช่างกล้องให้นะคะ แล้วแกก็มาปรับอะไรแล้วไม่รู้แล้วพี่ภาก็ ก็เลยปรับ ไปไม่เป็น ก็เอาตามทำตามที่เอาได้นะคะ อันนี้จะเป็น ที่ที่ ที่ที่พี่ภาจะต้องเผาทิ้งนะคะ อะไรที่ บางโอ้ ไอ้นี่พังแล้วล่ะค่ะ มันเจอฝนมากๆแล้วมันพัง ไม่เป็นไรนะคะ พี่ภาก็จะขยับเฉพาะ อะไรที่พอขยับได้ หน้าที่แม่บ้านมันมีอะไรที่ไม่สิ้นสุดนะคะทุกคน จะมีงานให้ทำอยู่เรื่อยๆ นี้เราก็คลุมเอาไว้นะคะ แต่มันก็ผุแล้วเห็นไหมคะ เรากวาดไม่กี่วันมันก็มาอีกนะคะทุกคน กวาดแวบๆมันก็มาอีกนะคะ มัน มันไม่ได้อยู่นานนะคะ ใบใบไม้หนามาก วันนี้รู้สึกสบายตัวเพื่อนๆสบายใจ ไม่ต้องไปทำ คือบางทีพี่พาไปนั่ง ไปนั่งนานๆน่ะ นั่งนานๆเรา มันไม่ได้ขยับไปไหนมาไหนอะพี่พารู้สึกว่าพี่พา ปวดหลังปวดเอวไปหมดเลยค่ะ พอได้มาลุกขึ้นมาทำโน่นทำนี่นะคะ ขยับไปเรื่อย มันรู้สึกสบายตัวค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่พาไม่มั่นใจเพื่อนๆได้ยินพี่พาหรือเปล่านะคะ สุดท้ายจึงต้อง ฟ้าใจ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ พี่ภาคิดว่า อยากให้เพื่อนๆเห็น รอบๆบ้านพี่ภานะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆเห็น พี่ภาเคยพาเพื่อนๆมาแล้วนะคะ ตรงนี้มันคือ ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ พี่ภาได้ ได้เอ่อ แถมมาอีกหลังหนึ่งนะคะทุกคน ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ ก็ จริงๆแล้วเป็นบ้านที่น่ารักน่าอยู่มากเลยนะคะทุกคน เป็น windy house เป็นที่สำหรับเด็กเล่นนะคะ แต่บังเอิญลูกพี่ภาน่ะเขากลัว เขากลัว spider เขากลัวเอ่อ พวก แมลงนะคะ น้องนิกกี้นะคะ แกก็เลยไม่กล้ามาเล่นก็เลยเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็เท่ากับเหมือนกับบังกะโลหลังหนึ่งนะคะ อยู่อยู่ด้านหลังนะคะ สามีพี่ภาก็เลยเอาพวกโต๊ะพวกอะไรพวกเกี่ยวกับอ่าของที่ใช้ในช่วงซัมเมอร์นะคะ พวกโต๊ะพวกม้านั่งที่จะมานั่ง นั่งกินนั่งทานกันนี่แหละค่ะ เอา เอาไปเก็บไว้ข้างในนะคะ น่าเสียดายมากเลยค่ะเพื่อนๆ บางทีพี่ภาขึ้นไปนั่งบนนู้นนะคะ ไปนั่งเล่นบนนู้นนะคะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ อีกห้องหนึ่งข้างบน นะข้างล่างอีกห้องหนึ่งก็เท่ากับสองห้องนะคะ ทุกคน ก็เสียดายส่วน ส่วนด้านนี้นะคะก็ บ้านฝรั่งเขาก็จะทำง่ายๆนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อที่ย่างบาร์บีคิวของพี่ภานะคะ มีสองช่องนะคะ แต่สมัยนี้เขามี เขามีเป็นเขาไม่ใช่ชอบชอบใช้ถ่านนะคะ พี่พี่ภาก็เลยไม่ค่อยได้มาใช้นะคะ เอ่อตรงนี้จะเป็นที่ย่างบาร์บีคิวนะคะ เวลานั้นเราก็มาตั้งโต๊ะตรงนี้นะคะ ง่ายมาก แล้วก็ส่วนทางนู้นก็จะเป็นไอ้พวกที่ว่าพี่ภาปลูก ปลูกต้นไม้ต้นอะไรก็จะเอาพวกจอบพวกเสียมพวกอะไรไปไว้ใน ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ นี่ก็คือด้านหลังของบ้านพี่ภานะคะ ตัวพี่ภาเองมองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ คือสนามหญ้าหลังบ้านพี่ภาน่ะจะกว้างมากนะคะ อ่าสำหรับ สำหรับครอบครัวนะคะ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็น พี่ภาชอบชอบกล้องตัวนี้มากเลยนะคะ คือพี่ภาไม่ต้องเดินไปไหนเลย ยืนอยู่ที่เดียวแล้วพี่ภาขยับได้ อันนี้ก็จะเป็น ต้นแอปเปิลต้น องุ่นของพี่ภานะคะ ทางนี้จะเป็นป่านะคะ จะเหลือจะเหลือไว้ท่อนบนนี้นะคะ พี่ภาจะเหลือไว้เป็นป่า ในยามกลางคืน พี่ภาก็จะมีบางทีก็จะมีพวกสัตว์ป่ามาเยี่ยมชมนะคะ เพราะว่าแถวนี้หมาป่าเยอะนะคะ เขาเรียกหมาจิ้งจอกหรือเปล่าไม่ไม่ทราบพี่ภาก็เรียกไม่เป็นนะคะ เขาเรียกฟล็อกนะคะ ก็จะจะเข้ามาแล้วต้นต้นนี้ก็คือต้นแอปเปิลของพี่ภานะคะ ต้นตรงนี้ต้นใหญ่นี้นะคะ เป็นต้นแอปเปิลนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นต้นพลัมนะคะ ที่ ที่กำลังเป็นลูกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยลูก ลูกเต็มเลยค่ะ บางคนเขาเอาไปตำส้มตำนะคะ แต่พี่ภาก็ไม่ได้ชอบอะไรมากมาย ก็เลยเห็นไหมคะ ก็ส่วนข้างล่างก็จะเป็นพวกที่ที่ตามพื้นนั่นก็จะเป็นสตรอเบอรี่เต็มเลยนะคะ ตรงตรงนู้นนะคะ ข้างล่างจะเป็นสตรอเบอรี่ ส่วนข้างบนก็จะเป็นพวก พวกนี้ค่ะ มันจะมีหลายอย่างนะคะในสวนของพี่ภานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลูก เปรี้ยวๆนะคะ รับรองไม่มี ไม่มีสารอะไรแน่นอนค่ะ เอ่อ มันจะมีมีหลายอย่างค่ะ รวมๆกันในในป่านี้นะคะ ที่พาปลูกลุม ที่เห็นรกๆตรงนี้ไม่ใช่หญ้านะคะ เพื่อนๆคะเห็นไหมคะ ไม่ใช่หญ้านะคะ ก็หญ้าด้วย แต่แต่พี่ภาจะเอาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าว่ามันคืออะไร ไม่ทราบว่าเห็นหรือยัง เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง เก็บแล้วทานได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ถึงดินนะคะ เพื่อนๆสงสัยแล้วว่าคืออะไรใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ พี่ภาใช้วิธี แทนที่จะให้หญ้ามันเกิดให้มันรกๆอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ พี่ภาก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ อยู่ใน อยู่ในพื้น ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ พี่ภาไม่ได้ดู ไม่ได้มาดูแลเขามากมายนะคะ ปล่อยให้เขาคลุมไป แล้วก็พวกนกพวกอะไรก็ อืม แต่หวานมากเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้นะคะก็ขึ้นเองเขานะคะ พี่ภามาให้ดู เป็นข้าวบาเล่นะคะ พี่ภาซื้อ ซื้อเมล็ดเข้ามาให้นกนะคะ เอามาให้นก เอามาเพื่อให้นกกินแล้วมันมันหล่นลงไปตรงนี้นะคะ มันก็งอกเพื่อนๆค่ะ ข้างในนะคะ จะเป็น เพื่อนๆบอกก็อุ้ยทำไมมันรกจัง ป่าสตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ที่เขียวๆอยู่ข้างล่างนะคะ ยังไม่สุกค่ะ มองไม่เห็นเนาะ เออเลยเลยพี่ภาไปน่ะ จะเป็นสตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไม่ยังไม่แก่ค่ะ ยังไม่สุกโอเคนะคะเพื่อนๆพี่ภาจะให้เพื่อนๆยกเพื่อนๆขึ้นให้เพื่อนๆชม ว่าลูก ว่าลูกผลไม้มันเยอะขนาดไหน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพราะว่าพี่ภายกขากล้องขึ้นท่วม ท่วมหัวของพี่ภานะคะ เพื่อจะให้เพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมองเห็นนะคะ ดกมากค่ะ เห็นไหม ปีนี้น้อยกว่าทุกปีนะคะ เพราะว่าพี่ภาตัดกิ่งเขาออกค่ะ ตัด ตัดเพื่อให้เขาเอ่อแข็งแรงขึ้นนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เราก็คงจะจะต้องบ๊ายบายกันในคลิปนี้แค่นี้นะคะ เพราะว่ายาวเกินไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ enjoy มาช่วยพี่ภาทำสวนนะคะ กวาดด้วยอะไรด้วยนะคะ ทำให้เพื่อนๆเห็นว่าพี่ภาวันวันหนึ่งนะพี่ภาทำอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ